เฮ้ย
เอาไปโอ้ยเราเปิดไปใส่วะตีหลังมาอีก
ตีหลัง
ตายหนึ่ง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 
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตีหลังเออบักตัวมันยิงบักตัวยิงตอนแรกนั่นแหละบักอยู่นี่
เฮียเอ้ยหลังมาอีกแล้วไอสัตว์ชิตายเฮ้ย
เฮ้ยเกือบเกือบกูละเกือบกูละ
อันนึงมันกูกูแดงประตูเลยไอเชี่ยบิ๊ก กูเพิ่มเลือดกูเพิ่มเลือดกูเพิ่มเลือด
แดงกันเนี่ย
เพิ่มเลือดกูหมดไอ้เหี้ยชิบหายละ
เออ
ชิบหายละเลือดเหลือห้าซีเหี้ยเลือดเหลือห้าซี กูเบิร์ดเฮ้ย มันมาแล้ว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 
เอ้า
เล่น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  โอ้โอ้กูตาย
กูตายไอ้เหี้ย กูยิงมาก็หลายนัดนะ
ยิงเข้าอยู่
เอ้า
เลือดเหลือ ไอ้เหี้ยเลือดบ่พอไอ้สัตว์เลือดกูเหลือห้าซี เอาหัวกูเยอะประเด็น
เออโอ้โหเกาะไอ้เหี้ยอะไรวะเกาะตี้เกินพึ่ง ยิงมันตายเออ ตามไปทางเก้าดิแก๊สไอ้เหี้ย
อ๋อ เงินละ เซฟแป้อย่างแม่งแล่มาใส่กูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวิตช์ประตูโกดังเปิดเถอะเฮ้ยบักอันนี้อย่าอยู่ในฝากเออเออ
อืมบัก
เฮ้ย
เนี่ย
มันนี่
เออยังขึ้น
เออ <laughs> อุบาท บักอันนี้แหละมันยิงกูนะบักอันนี้แหละมันตัวมันลี่มันยิงกูอยู่ฟากอันนั้นไม่ยังไม่บุกไปเฉยๆเฮียมันอุบาทว่ะ
มันจะใส่
ตีนละไอสัตว์แม่งง่ายไปนี่วะ
ทาง เออเป็นเฮ้ย มึงก็ให้มุงได้ง่ายสักบักฮามึง
บักเฮียเนี่ย แล้วมันเอาเซตยังมามันคือว่าเข่าด่านดีได้เฮ้ยกูมันมีปืนดีว่ะ อาร์ พี เค เนี่ยกูเบิ่งอ่ะกูได้ยินเสียง
เพราะบักบักฮาปืนมันยิงเขาตายมัน ดี เอ็ม ดี เอ็ม อาร์ ไอ้เหี้ยบักฮาปืนยิงเขาตายนะ
เออแต่บักอันนี้น่ะบักตัวมันยิงกูบักอันโอ้กระสุนมันเบิดมันจะยิงมึงจะยิงมันตายเลยอ่ะตายแล้ว
บักใดบักใดบักใดก็สุดว่าว่ายิงกูตายบักใดเหี้ย บักสองตัวที่กูยิงอ่ะมันหาสิมันยิงกูตายเหี้ยกูนี่กูคือกูเนี่ยเกือบตายกูยิงมันตายนะไอ้สัตว์ มันบักโตที่กูจะตัวกูยิงตายนะมันแล่มาแบบแป๊บเดียวกระสุนมันคงรีประมาณสิบนัดตี้เฮีย
อืม
เขาบอกว่าเบิร์ดในสัตว์
อ้าวหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วน้อง เฮ้ยหมอกมา
เรียบร้อยหมด เออแม่
เฮีย ปืนยังไง อุ้ยเออบักอันนี้อะบัก อาร์ พี เค เนี่ยมันยิงเลย เออบักอันนี้ อาร์ พี เค ตัวเนี้ย โอ้ยรวยรวยรวย
ไม่เกิดเฮีย
มึงบ่เอายามาเอง
เฮียยาก
ไอ้สัส
โอ้ป่านนี่เฮีย
ไม่ได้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 
ยิงกับบักฮาตีเป๋อยู่บักฮาใช่ไหมเดี๋ยวมึง
กูที่ออกไปใส่กับบักอันนั้นอยู่บ่อนเก่านะแม่งบักอันตี้ข้างล่างอัน ทางออกหันมาอีก
ทางสิบนาทีไปออกไหม ออกหน้าสิบนาทีออกทางกันสิบสิบนาทีเหรอ ทางสิบนาทีเหรอ
ออกพุ่นสามสิบสามสิบนาที
เสียงกันหน้าครับ
ถ้าให้ถ้าให้เหลือประมาณ สองนาทีก็แล้วค่อยแลนไปพอดีเป๊ะเลย
เออ ออกทางสิบนาทีแล้วนะ จะเสียงเนี่ยแหละ
ให้มึงอยู่ทางเดินสิมึงกูเสี่ยงว่ะเหี้ย ถึงมึงยิงตายกู
บอกแฟนที่วางเอาไว้ต้องพร้อมเสี่ยง
เสี่ยงก็เสี่ยงแล้วกูบ่เสี่ยงไอ้เหี้ย อืม
เออน่าลองเลย กูทำผลงานทั้งหมดเลยสัส
ไอ้เหี้ย
เสียงเสียงเสียง เสียงเสียง
มึงอะไรบ่ฮู้จักเถิงจักลุกเอ้า เอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเจอคน
เบิ่งอีกฟากหนึงเลยดิ
Surround them and end them, goddammit! Lay down your weapon or die here! Or die here! Lock it in and let's flank their asses! Target approaching! Request suppressive fire! Surround them and end them, goddammit! Heads up! I hear a fight in the distance. Lock it in and let's flank their asses! Surround them and end them, goddammit! Who are you? Lock it in and let's flank their asses! Team report, engaging! Surround them and end them, goddammit! Who are you? Lock it in and let's flank them! Lay down your weapon! Who are you? Lock it in and let's flank their asses! Team report, engaging!
Elevated threat. Stay frosty. Switch cover and engage.
The area is about to be cordoned off as get to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
Need backup!
Target eliminated. Need backup. Thanks.
Team report! Engaging! That can't be right.
The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
Don't stop shooting!
Lay down your weapons and die here! Who are Teammate, find cover. Team B, flank. Lay down your weapon. Teammate, who are you?